สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพรพเจริญมีรถ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้มีโครงกันอ้อยและก็โรตารี่หลังครับ ยางสวยเลยครับ ไมล์สองร้อยกว่าๆเท่านั้นเองครับ ตัวนี้สวยมากครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกครับ มีแค่แนะนำให้ สามพัน บาทนะตัวนี้ครับ <coughs> สภาพสวยๆอย่างนี้ก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ
แบบแบบ
ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ ผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ที่นี่เป็นอู่เปิดใหม่นะครับนะนี่ครับกำลังทำใหม่อยู่ สตาร์ทแล้วขับดูครับ ได้ครับ โรตารี่ก็สวยครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะ ยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ สามพัน บาทครับ ครับ โอเค พอ